รายการ Global ASEAN โดยกวีจงกิจถาวรและปิยรมทรัพย์สุวรรณสนับสนุนโดย i s u z u m u ิ x เอกสิทธิ s ์แห่งผู P ้นำบัวหลวง Global Healthcare เติบโตไปกับพุ้นเฮ h e a l t h c ในทุกภูมิภาคของโลกธนาคารกรุงเทพหรือกองทุนบัวหลวง0 2 6 7 4 6 4 8 8กด8สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Global ASEAN ค่ะวันนี้ดำเนินรายการโดยดิฉันปียะรมทรัพย์สุวรรณค่ะแน่นอนค่ะว,วันนี้มีข่าวที่เรียกได้ว่าน่าตกใจเหลือเกินนะคะเพราะว่ายังมีผู้อพยพ โรฮิงญาอีกกว่า1400คนนะคะที่ได้รับการช่วยเหลือนอกชายฝั่งอินโดนีเซียแล้วก็เป็นรายงานที่เกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีรายงานผู้อพยพเกือบ600คนนะคะก็เดินทางไปที่นอกชายฝั่งจังหวัดอาเจของอินโดนีเซียด้วยเรือไม้ลำหนึ่งค่ะก็เรียกได้ว่าตอนนี้ผู้อพยพโรฮิงญานั้นแออดยัดเยียดอยู่ที่อินโดนีเซียกันมากเลยนะคะ รายงานระบุนะคะว่ามีเรือสีรลำที่บรรทุกผู้อพยพชาวโรฮิงญาราว1400คนนะคะแล้วก็ถูกกู้นอกชายฝั่งของอินโดนีเซียและมาเลเซียค่ะถึงเจ้าหน้าที่บอกว่า1วันนะคะหลังจากที่มีผู้อพยพ6 0 0คนเดินทางมาที่นอกชายฝั่งจังหวัดอาเจเนี่ยก็มาเจอกับผู้อพยพ1000กว่าคนนี่แหละค่ะ และดูเหมือนกับว่าเรือนั้นจะถูกปล่อยทิ้งในขณะที่ประเทศไทยซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางตามปกติของพวกเขาเนี่ยมีการปรับปรามการลักลอบขนชาวมุสลิมโรฮิงญาไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะคะเพราะว่าเรื่องนี้สืบเนื่องมาจากการพบศพจำนวนหนึ่งนะคะในหลุมศพที่ค่ายทาาในภาคใต้ของไทยค่ะ และผู้อพยพจากบังคลาเทศกับพม่าก,กว่า1,000คนก็ไปขึ้นฝั่งที่มาเลเซียหลังจากถูกกลุ่มค้ามนุษย์ปล่อยทิ้งในพื้นที่น้ำตื้นนอกเกาะตากอากาศลังกาวีค่ะซึ่งตำรวจบอกนะคะว่าคิดว่ามีเรือสามลำที่พาผู้อพยพ1,000กับ18คนข้ามฟากไปนะคะแล้วก็บอกว่าจำนวนที่ว่านี้อาจจะเพิ่มขึ้นอีกเพราะว่ามีผู้อพยพถูกช่วยขึ้นร,บร,บรบอบๆเกาะนี้เพิ่มนะคะ ตำรวจบอกด้วยว่าในช่วงเช้ามืดของวันนี้ล่ะค่ะทีมค้นหาและกู้ภัยของอินโดนีเซียได้พบเรือล่องรอยอยู่นอกชายฝั่งทางตะวันออกของจังหวัดอาเจพร้อมกับคน400คนก็นมีทั้งผู้หญิงและเด็กจากพม่าและบังคลาเทศค่ะทางการกำลังเตรียมพร้อมนะคะสำหรับการมาถึงของผู้อพยพเพิ่มเติมและเกณฑ์ชาวประมงกลุ่มหนึ่งเพื่อช่วยเหลือในการตรวจชายฝั่งทางตะวันตกของประเทศนะคะ สำหรับพม่านั้นนะคะประ,คประชาชนประชาชนส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยเป็นพุทธแล้วก็มองว่าชาวโรฮิงญาที่มีอยู่ประมาณ800,000คนเนี่ยเป็นผู้อ,อพยพเถื่อนที่มาจากบังคลาเทศทำให้พวกเขาตกเป็นเป้าหมายที่เกิดความรุนแรงประทุขึ้นระหว่างศาสนาในพม่าในช่วงไม่กี่ปีมานี้โดยเฉพาะที่ยะไข่นะคะก็เลยทำให้คนกลุ่มนี้จำนวนมากต้องหลบหนีออกมา แล้วก็มีหลายพันคนตัดสินใจเลยนะคะเสี่ยงเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลอย่างอันตรายมาอย่างภาคใต้ของไทยเพราะว่าด้วยความคาดหวังว่าจะได้ไปถึงมาเลเซียค่ะซึ่งประชากรส่วนใหญ่เป็นมุสลิมแต่ก็ปรากฏว่าพวกเขาต้องมาตกเป็นเหยื่อของผู้ลักลอบค้ามนุษย์นะคะถูกให้ทํำงานหนักหรือก็ตกเป็นเหยื่อกันถูกเรียกค่าไถ่นั่นเองนะคะ เมื่อกี้นั้นพูดถึงพม่าใช่ไหมคะแต่ว่าตัวพม่าเองนั้นถึงแม้ว่าจะมีปัญหานี้แต่พม่าก็ไม่ได้ยื่นมือเข้ามาแสดงความรับผิดชอบสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็เดินหน้าพัฒนาเศรษฐกิจของในประเทศเขาต่อไปแล้วก็ล่าสุดนั้นก็หวังว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษทิติลาวานั้นจะสามารถดึงดูดนักลงทุนเพื่อที่จะไปแข่งกับตลาดโลกได้ด้วยคะ่ะ เข okay. ตเศรษฐกิจพิเศษติลาวาของพอม่าตั้งอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำย่างกุ้งนะคะและเป็นความหวังของพอม่าที่จะใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจนิคมอุตสาหกรรมการผลิตมูลค่า1,500ล้านดอลลาร์นะคะที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อดึงดูดการลงทุนนะคะเพื่อให้พม่านั้นมีโอกาสได้แข่งขันในตลาดโลกได้ค่ะ เ,เรษฐรกจพิเศษติลาวาเฟสแรกนั้นมีจำนวน15,000ไร่ตั้งอยู่ห่างจากย่างกุ้งแค่1ชั่วโมงนะคะซึ่งขับรถไปเนี่ยหชั่วโมงแล้วก็เหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนก็จะสร้างเสร็จแล้วคาดว่าจะมีโรงงานตั้งประมาณ100โรงและมีการจ้างงานกว่า50,000ตําแหน่งค่ะแต่ว่า พม่าเองก็เจอปัญหาคอร์รัปชันการถูกคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกและการขาดการลงทุนเมื่อครั้งที่ยังอยู่ภายใต้ใตการปกครองของรัฐบาลเผด็จการทหารก็เลยทําให้มีแรงงานส่วนเกินจํานวนมากและรัฐบาลเองก็หวังจะใช้ประโยชน์จากแรงงานที่มีอยู่มากนี้เป็นข้อได้เปรียบในการแข่งขันกับประเทศอื่นค่ะผู้ผลิตจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นซูซูกิมอเตอร์จนถึงโรงงานผลิตของเล่นที่ชื่อว่าคิวต์เมียนมา ก็พร้อมที่จะเข้าไปตั้งโรงงานในเขตเศรษฐกิจติลาวานะคะซึ่งเป็นโครงการที่ถูกขับเคลื่อนโดยบริษัทมิซูมิชิบริษัทมารุเบนิและบริษัทซูมิโตโมโของญี่ปุ่นซึ่งรัฐบาลให้การสนับสนุนนะคะเรื่องนี้ประธานพัฒนาเขตเศรษฐกิจติลาวาพมา่าญี่ปุ่นหรือว่า MJTD ที่ชื่อว่าทาเคชิยาไนก็บอกว่า รัฐบาลพมา่าตั้งใจจริงพวกเขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงไปจากรูปแบบเดิมนะคะแน่นอนนะคะเขาต้องพูดดีเพราะว่าเขาถือหุ้น49%ในเขตเศรษฐกิจพิเศษลาวาแห่งนี้ล่ะค่ะและในเวลานี้นะคะพมา่าเองก็อยู่ภายใต้การบริหารของรัฐบาลกึ่งพลเรือนก็ทําให้เป็นประเทศที่เศรษฐกิจเติบโตเร็วที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนักพัฒนาก็หวังจะให้โครงการที่ว่านี้ช่วยกระตุ้นการลงทุนจากต่างประเทศจากใน ปีงบประมาณล่าสุดนั้นมูลค่าการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศอยู่ที่8,100ล้านดอลลาร์หรือประมาณ25เท่าจากที่ได้รับในปีงบประมาณที่2,522-2,553ถึงนะคะซึ่งเรียกว่าเป็นผลดีหลังจาก กองทัพนั้นสละอำนาจให้รัฐบาลพลเรือนเข้ามาบรหิหารประเทศนอกจากเขตเศรษฐกิจพิเศษตีลาวาแล้วพม่ายังมีเขตเศรษฐกิจพิเศษอีก2แห่งที่อยู่ในระหว่างการก่อสร้างก็คือทวายที่อยู่ทางใต้และจอกพยูที่อยู่ทางตะวันตกนะคะแต่รัฐบาลก็ให้ความสําคัญต่อเศรษฐกิจ ติลาวาเป็นอันดับแรกมีการตัดถนนสายใหม่ออกใบอนุญาตลงทุนและมีแผนจะขยายท่าเรือในบริเวณใกล้เคียงถึงตอนนี้ก็มีบริษัทลงทะเบียนไปแล้ว41บริษัทนะคะเป็นบริษัทจากญี่ปุ่น21แห่งค่ะเคเศรษฐกิจพิเศษติราวาที่แม้ในเวลานี้จะเชื่อมต่อกับโครงไก่ไฟฟ้าของพม่าแต่รัฐบาลก็ให้คำมั่นที่จะสร้างโรงไฟฟ้าขนาด50เมกะวัตต์ ในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะบริษัทซูมิโตโมก็ประกาศเตือนแล้วนะคะว่าออขออภัยค่ะประกาศเมื่อเดือนก่อนแล้วนะคะว่าบริษัทจะชนะการประมูลสัญญาสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานมูลค่า5,000ล้านเยนซึ่งคาดว่าจะสามารถเข้าสู่ระบบการผลิตได้ในเดือนกรกฎาคมปีหน้านะคะ เขตเศรษฐกิจพิเศษติลาวามีความสำคัญอย่างมากนะคะเพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ช่วยดึงดูดนักลงทุนต่างชาติส่วนบริษัทเคโยเลเดเตอร์ซึ่งเป็นในเครือบริษัทโคโยกรุปของญี่ปุ่นนั้นก็เลือกเขตเศรษฐกิจพิเศษแห่งนี้เพราะว่าค่าใช้จ่ายที่เพิ่มสูงขึ้นตามโรงงานในเครือบริษัทที่อยู่ในประเทศใกล้เคียงก็บมายความว่าประเทศอื่นเนี่ยมีค่าใช้จ่ายสูงก็เลยหันมาลงทุนในพม่านะคะ ก็ประเทศไหนที่ขึ้นค่าแรงมากๆเนี่ยก็อันตรายเหมือนกันเพราะว่าพ,พมา่พมาเขาค่าแรงถูกนะคะค่าแรงในอินโดนีเซียและจีนก็เพิ่มสูงขึ้นก็เลยต้องทําให้บริษัทเหล่านี้ประสบสถานการณ์ที่ยากลําบากในแง่ของผลกําไรก็เลยย้ายไปอยู่ที่พมา่าคะ่ะแล้วก็ยังได้ข้อได้เปรียบในเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะนอกจากนี้ก็ทางประธานพาพร,ารัฐสภาพม่าก็แนะนานะคะให้ ค่าแรงขั้นต่ำของพนักง,งานของรัฐอยู่ที่3 0 0พจ้าต่อวันหรือว่าไม่มากนักนะคะไม่จะเรียกได้ว่าไม่ถึงร้อยบาทก,ก็ว่าได้นะคะซึ่งเป็นมาตรฐานสำหรับอุตสาหกรรมในขณะที่ค่าแรงงานในไทยก็เราก็รู้กันอยู่นะคะก็300บาทนะคะค่าแรงเวียดนามถูกกว่าของเราอีกแต่ว่าก็ยังถูกไม่เท่าพมา่านะคะของไทยเนี่ยถ้าเทียบเป็นดอลลาร์เนี่ย จะเห็นชัดเจนเลยว่าค่าแรงในไทยเนี่ย9.14ดอลลาร์ค่าแรงเวียดนาม6.35ดอลลาร์และค่าแรงพม่า2.75ดอลลาร์เท่านั้นนะคะเพราะเพราะฉะนั้นก็เลยรู้เลยว่าทำไมเขาถึงถอนการลงทุนไปนะคะจากไทยและเวียดนามก็เพราะไปอยู่ที่พม่านี่เองค่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องพม่านี่เยอะมากเลยค่ะเพราะว่าพม่านี่มีการแบบ เคลื่อนไหวมากที่สุดก็ว่าได้ล่าสุดเนี่ยก็ไปเปิดสะพานมิตรภาพข้ามโขงนะคะระหว่างพม่าก,กับลาวด้วยนะคะเรื่องนี้ก็มีรายงานว่าทางปัฒธานาธิบดีเต็งเส่งของพม่าก,กับพลโทจูมาีชยาสอรประธานประเทศของเราเนี่ยได้ร่วมกันทําพิธีเปิดใช้สะพานมิตรภาพข้ามแม่น้ําโขงแห่งแรกที่เชื่อมระหว่างท่าขี้เหล็กในรัฐฉานของพม่าก,กับแขวงหลวงน้ําทาของลาวค่ะ ก็โดยทั้งสองท่านนี้นะคะไปร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะซึ่งสะพานที่เปิดมีความยาว691.6เมตรมูลค่าในการก่อสร้าง26ล้านดอลลาร์สร้างมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี2 5 5 6นะคะก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญทางประวัติศาสตร์ของ2ประเทศสะพานมิตรภาพระหว่างพม่าละเแห่งนี้จะช่วยอำนวยความสะดวกในการค้าขายการเดินทางระหว่างสประเทศนะคะ แล้วก็รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านที่จีนไทยเวียดนามบังคลาและอินเดียนั้นจะได้ประโยชน์ด้วยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ต้องใช้เรือเฟอร์รี่ข้ามฝั่งแม่น้ํากันแต่ตอนนี้สามารถเดินทางได้อย่างรวดเร็วราบรื่นหลังจากสะพานวิทภาพาแห่งนี้ก่อสร้างเสร็จนะคะซึ่งแผนการก่อสร้างสะพานวิทยาาพ พม่าลาวมีขึ้นในขณะที่นายกรัฐมนตรีทองสิงห์ธรรมวงศ์ของเราเดินทางไปเยือนพม่าเมื่อปี2554แล้วทั้งสองประเทศก็ได้ชื่อว่ามีพรมแดนร่วมกันยาว230กิโลเมตรทั้งคู่สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกันในเดือนกรกฎาคมปี2498ค่ะนี่ก็คือความคืบหน้านะคะในหมู่ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนของเราค่ะตอนนี้ก็มาดูอีกประเทศหนึ่งนะคะ นั่นก็คือฟิลิปปินส์ค่ะวันนี้ก็เรียกได้ว่าฟิลิปปินส์เจอพายุนะคะจริงๆเจอมาตั้งแต่วันอาทิตย์และที่พายุพัดขึ้นฝั่งเนี่ยแต่ว่า ล่าสุดนั้นก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว2คนนะคะเพราะว่าอิทธิพลของพายุทำให้เกิดฝนตกหนักและลมกระโชกแรงค่ะบ้านเรือนตลอดแนวพื้นที่ชายฝั่งทางตะวอ,ออกเฉียงเหนือของฟิลิปปินส์นั้นพังราบเลยนะคะอีกมากกว่า3,000คนต้องอพยพอ,ออกจากที่อยู่อาศัยไปอยู่ตามศูนย์พักพิงค่ะ พายุไต้ฝุ่นโนอ่นนั้นอ่อนกำลังลงเล็กน้อยหลังจากพัดขึ้นบกด้วยความแรงลม160กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ก็มีลมกระโชกแรง195กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะก็คาดว่าจะเคลื่อนตัวไปทางเหนือด้วยความเร็วลม19กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อมุ่งหน้าสู่ภาคใต้ของญี่ปุ่นในวันอังคารนี้แต่ก่อนอื่นก็คงจะเข้าไต้หวันก่อนนะคะ ดานสำนักงานพยากรณ์ความเสี่ยงจากพายุโซนร้อนที่มีสำนักงานอยู่ที่ประเทศอังกฤษได้ลดระดับพายุไต้ฝุ่นโนอื่นจากระดับ5ลงไปอยู่ที่ระดับ4ค่ะหลังจากพัดเข้าไปในทุ่งนาและไร่ข้าวโพดในจังหวัดคากายันที่อยู่ทางเหนือของกรุงมะนิลาก็เลยทำให้ต้นไม้หักโค่นไฟดับเป็นวงกว้างในหลายพื้นที่ของจังหวัดนะคะเจ้าหน้าที่ทางการนะคะของพื้นที่ที่ถูกพายุพัดผ่านยอมรับว่าประสบปัญหายุ่งยากในการแก้ความเสียหายนะคะ เนื่องจากเป็นที่อยู่อาศัยของประชาชนแล้วก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักเลยส่วนสำนักง,งานภัยพิบัติแห่งชาติก็บอกว่าชายสองคนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นผลมาจากถูกไฟดูดส่วนประชาชนมากกว่า3,400คนจากจังหวัดคาคาย,ยนและอิซาเบลาก็อกพยพไปยังศูนย์รับผู้พยพยายตามโรงเรียนสนามกีฬาและที่ทําการเทศบาลนะคะมาตั้งแต่ก่อนพายุจะเข้าแล้วแต่ตอนนี้ก็มีผู้อ,อพยพบางส่วนเริ่มทยอยกลับบ้านแล้วเพราะว่าฝนหยุดตก แต่แม้ว่าพายุโนอื่นจะสร้างความเสียหายนะคะทําให้ฝนตกเนี่ยแต่จริงๆมันก็เป็นผลดีต่อการทํานาแล้วก็ไล้ข้าวโพดนะคะถ้าไม่ทําให้ต้นข้าวเสียหายหรือข้าวโพดหักโคดเนี่ยเพราะว่าน้ําฝนเนี่ยมีความจําเป็นสําหรับการเพาะปลูกนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนจะเจอพายุเนี่ยฟิลิปปินส์ก็เจอสภาพอากาศร้อนจัดในะช่วงฤดูร้อนมาแล้วนะคะก็เลยมองว่าถ้าไม่เสียหายมากก็ถือว่าเป็นผลดีแล้วคะ่ะพอพูดเรื่องภัยพิบัตินะคะ เราก็ต้องมาดูเรื่องของเนปาลค่ะแน่นอนนะคะว่าเนปาลเนี่ยยังอยู่ระหว่างการฟื้นฟูแล้วก็ไม่ได้จะเสร็จได้ง่ายๆล่าสุดเนี่ยมีข่าวมาว่าทางเนปาลได้ปฏิเสธนะคะไม่ยอมให้เฮลิคอปเตอร์ชินุกของอังกฤษเข้าไปยังพื้นที่ประสบภัยแผดินไหวเพราะว่าลำใหญ่เกินไปค่ะเรื่องนี้รัฐบ,บาลเนปาลน,นะคะถแถลงค่ะบอกว่าไม่อนุญาต ให้เฮลิคอปเตอร์ชินุกสามลำของกองทัพอังกฤษที่ถูกส่งไปช่วยเหลือด้านการบรรเทาทุกผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวเพราะว่าจะสร้างความเสียหายให้กับอาคารบ้านเรือนต่างๆในขณะลงจอดค่ะเรื่องนี้โคศกต่างประเทศนนเนปาลขออภัยค่ะเนปาลบอกเลยนะคะว่าเฮลิคอปเตอร์ชินุกซึ่งเดินทางจากกรุงนิวเดลีของอินเดีย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเพื่อเตรียมจะเดินทางไปยังเนปันมีขนาดใหญ่เกินกว่าจะลงจอดได้แล้วทางเนปันก็เลยต้องแจ้งไปยังทางการอังกฤษค่ะบอกว่าไม่สามารถให้นำเฮลิคอปเตอร์ชินุกเข้าไปในพื้นที่ที่ประสบภัยเพราะว่าทีมเทคนิคเขาวิตกนะคะว่าอาจจะยิ่งสร้างความเสียหายให้กับอาคารบ้านเรือนในกรุงกาดมันดุซึ่งเฮลิคอปเตอร์มีขนาดใหญ่ขนาดนี้นะ่ะอาจจะพัดหลังคาและหน้าต่างที่ชำรุดให้ปิวได้ค่ะ เหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันที่25เมษายนได้ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า8,000คนอีกหลายพันคนต้องไร้ที่อยู่อาศัยขาดแคลนอาหารน้ำสะอาดและที่พักอาศัยการเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านในหมู่บ้านที่ประสบภัยเลวร้ายที่สุดถือเป็นความท้าทายอย่างยิ่งเลยเพราะว่าส่วนมากอยู่ในภูมิประเทศที่เป็นภูเขาห่างไกลซึ่งสามารถเข้าถึงได้เฉพาะเฮลิคอปเตอร์หรือการเดินเท้าเท่านั้น อินเดียจีนสหรัฐก็ช่วยส่งเฮลิคอปเตอร์ช่วยนำอาหารน้ำดื่มและเต็นท์เพื่อช่วยเหลือชุมชนที่ได้รับผลกระทบแต่ก็ยังมีเสียงวิพากษ์วิจาร์ณการตัดสินใจของสหรัฐที่ตัดสินใจส่งเฮลิคอปเตอร์ออสเปรย์ที่มีขนาดใหญ่ซึ่งผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าไม่เหมาะสมกับภูมิประเทศที่มีภูเขาขรุขระของเนปาลด้วยสื่อท้องถิ่นก็บอกว่าการลงจอด ของเฮลิคอปเตอร์บรรท,ทุกออสเปรย์นั้นทำให้หลังคาของเสี่ยงปลูกสร้างขนาดเล็กในหมู่บ้านได้รับผลกระทบนั้นปลิวหายไปเลยนะคะเจ้าหน้าที่สถานทูตสารัก็บอกว่าไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ง่ายๆและอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าความเสียหายของหลังคานั้น เกิดจากแผ่นดินไหวหรือจากเฮลิคอปเตอร์ออสเปรกันแน่ก็เห็นได้ชัดนะคะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากแต่ถ้าเป็นความจริงก็พร้อมจะเข้าไปดูแลความเสียหายแล้วก็บอกด้วยว่าเฮลิคอปเตอร์ออสเปร์นั้นได้นําสิ่งของมรา,าทุกเข้าไปยังพื้นที่ประสบภัย21.5ล้านตันนะคะซึ่งบางทีมันใหญ่มากก็ไม่ไหวเพราะว่าบ้านเขาเจอแผ่นดินไหวแล้วโครงสร้างในในป่านเนี่ยบ้านอาคารต่างๆเนี่ยไม่ค่อยจะแข็งแรงนะคะ ก็น่าจะฟังเขาไว้สักหน่อยอาจย์ใช้ลำใหญ่ไปแล้วก็อาจจะเอาลำเล็กกว่าขนถ่ายจะดีไม่เอ่ยพูดพูดถึงสารัดแล้ววันนี้ก็เป็นข่าวเกลียวกราวเลยนะคะเรื่องนี้หลายๆคนก็แับตามองว่าตกลงมันจริงหรือไม่จริงกันแน่ก็คือเรื่องที่อดีตผู้สื่อข่าวเจ้าข,ของรางวัลโพลิเซอร์ออกมาแฉว่าประธานาธิบดีบารักโอบามาโค้กคนอเมริกันเกี่ยวกับปฏิบัติการปริชีพออสมาบินลาเดนค่ะ อดีตผู้สื่ข่าวหนังสือพิมพ์นิวยร์กไทมส์นะคะเปิดเผยโด,ดยอ้างข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เป็นอดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของสารัฐและปากีสถานรวมทั้งหน่วยเนวิซิลของกองทัพเรือสหรัฐว่ารัฐประธานาธิปดีบารักโอบามาโก6คนอเมริกันตอนที่บอกว่าสารัฐถอนกำลังหลังใช้ปฏิบัติการบุกปลิดชีพออสมาบิลเดนผู้นำเครือข่ายก่อการร้ายอันกไกด้าโดยปราศจากความช่วยเหลือ โดยที่เขาไม่ยอมบอกนะคะว่ากองกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษของปากีสถานมีบทบาทสำคัญในภารกิจนี้เพื่อให้ตัวเขาได้รับเครดิตแต่เพียงผู้เดียวค่ะผู้ที่ออกมาแฉก็คือซิมอนเฮิร์สอดีผู้สื่อข่าวของนิวยอร์กไทมส์แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ออขออภัยค่ะเป็นเจ้าของรางวัลพูลิเซอร์นะคะเปิดเผยในลอนดอนรีวิวออฟบุ๊กส์ซึ่งเป็นวารสารเกี่ยวกับบทความด้านข่าวกรองและก็สาระอื่นๆที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปนะคะโดยบอกว่า การโกหกเนี่ยกลายเป็นเรื่องปกติในปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายของสหรัฐแล้วก็ยังอ้างการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสำนักข่าวกรองกลางหรือ CIA ด้วยบอกว่ามีการทำข้อตกลงกับปากีสถานแล้วก่อนที่จะลงมือปฏิบัติการแต่ประธานาธิบดีโอบามาซึ่งควบตำแหน่งผู้บัญชาก,การทหารสูงสุดได้รับการยกย่องในเวลาไม่นานหลังจากหน่วยซิลสังหารบินลาเดนเมื่อ4ี่ปีก่อน และเขาก็ยังใช้คำพูดที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายในชุมชนข่าวกรองแล้วก็บีบให้พวกเขาต้องคล้อยตามไปกับเรื่องราวที่โอบามาพูดด้วยเฮิร์สนะคะก็วิพากษ์วิจารณ์นโยบายต่างประเทศของรัฐบาลสหรัฐมาอย่างต่อเนื่องแหละแล้วเขาก็บอกด้วยว่าทำเนียบขาวกับ CIA โกหกสาธารณชนเกือบทุกแง่ทุกมุมในปฏิบัติการปริชีพบิลเดนซึ่งเป็นการโกหกระดับสูงและการใช้ทางลัดของสายการบัญชา แล้วก็กลายเป็นมาตรฐานในการต่อต้านการก่อการร้ายของสหรัฐไปแล้วก็คือถ้ามีแผนจู่โจมโจมตีอะไรต่างๆในการก่อต่อต้านการก่อการร้ายเนี่ยอย่าหวังว่าจะได้ทราบข้อเท็จจริงนะคะเขาบอกด้วยนะคะว่าในความเป็นจริงเนี่ยสาธารณาชนไม่มีโอกาสล่วงรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นในในตอนนั้นนะคะ แน่ๆเลยเรื่องที่สาธารณชนไม่รู้ก็คือปากีสถานรู้ที่ซ่อนบิลเดนที่แอรบอตตาบัดมาหลายปีแล้วและ CIA ก็รู้เรื่องนี้มาจากหน่วยข่าวกรองปากีสถานที่อยากจะได้ค่าหัวบิลเดนจำนวน25ล้านดอลลาร์เป็นข้อแลกเปลี่ยนนะคะไม่ใช่ไปรีดเอาจากคนเดินสารของอันไกด้าตามที่สหรัฐกล่าวอ้างแต่อย่างใดนะคะในหนังที่เอามาฉายให้ดูเนี่ยเนื้อเรื่องก็เป็นไปตามนั้นบอกว่าเป็นการสะกดรอยตามคนเดินสารจนกระทั่งได้ข้อมูลมานะคะ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐนั้นมีการเจราจากับปากีสถานเพื่อให้ยอมให้พวกเขาใช้ปฏิบัติการบิดเ,เด็ดชีพบินละเดนบนแผ่นดินปากีสถานไม่ได้ใช้โครงการฉีดวัคซีนมาเป็นข้ออ้างในการเก็บตัวอย่าง DNA จากบ้านของบินระเดนแต่อย่างใดเลยมันเป็นเรื่องที่ถูกกุขึ้นเพื่อปกปิดเรื่องจริงด้านสำนักข่าวกรองปากีสถานหรือ ISI นั้น มีส่วนช่วยในปฏิบัติการทั้งนี้ก็คือใช้วิธีตัดไฟบริเวณรอบบ้านของบิล,ลเดนในวันที่หน่วยซีลบุกและเพื่อความมั่นใจว่าจะไม่มีกองกำลังปากีสถานเข้าแทรกแซงเฮลิคอปเตอร์ของสหรัฐที่บินเข้าไปในน่านฟ้าปากีสถานนะคะเขาก็เลยตัดไฟแล้วก็ในระหว่างปฏิบัติการไม่มีการยิงต่อสู้ในช่วงที่หน่วยซิลบุกมีการยิงไม่กีน่นัดในจำนวนนี้ก็เปิดชีพบิล,ลเดนซึ่งอยู่ในสภาพไร้เรี่ยวแรงและปราศจากอาวุธ ซึ่งอันนี้ไม่ตรงนะคะทางสหรัฐอ้างว่าในระหว่างที่การมีการบุกนั้นบิลเดนพยายามหนีออกมาและยิงต่อสู้ทางหน่วยซิลก็เลยต้องยิงเขาทิ้งนะคะเพราะว่ามีปืนเป็นบุคคลอันตรายแต่อันนี้บอกว่าสภาพบิลเดนนั้นไร้เรี่ยวแรงและปราศจากอาวุธค่ะ บิลเดนนั้นจริงๆแล้วได้ตัดขาดจากอันกิด้าในช่วงที่ถูกสังหารแล้วแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้บัญชาการกลุ่มก่อการร้ายมานานแล้วด้วยแล้วก็ไม่มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อข่าวกรองในบ้านของเขาหลังจากถูกสังหารศพของบิลเดนไม่ได้ถูกเอาไปทิ้งทะเลอย่างที่สหรัฐกล่าวอ้างแต่ถูกเอาไปฝังไว้ในอัฟกานิสถานประธานาธิบดีโอบามาได้ประกาศเรื่องนี้หลังปฏิบัติการเพื่อหวังจะอ้างเครดิต แม้ว่าได้มีการตกลงกับปากีสถานแล้วว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับไปอีก7วันเพื่อจะบอกว่าบิลเดนเสียชีวิตจากการถูกโจมตีด้วยโดรนแต่การหักหลังปากีสถานในครั้งนี้สร้างความบาดหมางกับบรรดาผู้นําปากีสถานรวมถึงทําลายความสัมพันธ์ทางทหารและข่าวกรองระหว่างประเทศทั้งสองฝ่ายและที่เลวร้ายไปกว่านั้นคือการที่เขาบอกเป็นไหนว่ากองทัพปากีสถานรู้เรื่องนี้ซึ่งในความเป็นจริงก็คือกองทัพปากีสถานไม่รู้เรื่องเลย เป็นเรื่องที่หน่วยข่าวกรองปากีสถานเท่านั้นที่รู้นะคะแล้วก็ที่สาคัญคือการใช้วิธีแบบนี้ทําให้ปากีสถานเสียหน้าค่ะเหมือนกับว่าปล่อยให้สหรัฐเข้าไปปฏิบัติการบนแผ่นดินตัวเองได้อย่างไรแถมไปจับบิลเดนด้วยทําให้ปากีสถานนั้นเสียหน้านะคะว่าบิลเดนอยู่แค่จมูกแต่ทาอะไรไม่ได้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวม,มากนะคะการมีพันธมิตรที่เอาดีเข้าตัวนะคะแล้วก็ เรียกว่าปากีสถานนี่ลำบากเลยนะคะทำให้ถูกมองในแง่ลบค่ะเหมือนกับว่าปากีสถานนั้นไม่ได้ให้ความร่วมมืออะไรแล้วก็บิลเดนอยู่ในแผ่นดินของตัวเองทแท้ๆก็ยังไม่มีปัญญาจัดการอะไรแล้วก็ยังปล่อยให้สหร,รัฐล่วงล้ำอธิปไตยด้วยการเอาเฮลิคอปเตอร์เข้าไปปฏิบัติการปริดชีพบิลเดนแล้วก็เอาศพออกไปโดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยหรือนะคะ นี่ก็คือเหตุการณ์ที่เรียกว่าสร้างความบาดหมางให้สหรัฐก,กับปากีสถานนับแต่นั้นล่ะค่ะเอาละค่ะวันนี้เวลาของ Global อาเซียนหมดลงแล้วดิฉันปียรรมทรัพย์สุวรรณลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะสถานีวิทยุกรมการพลังงานทหารพลังงานทหารพลังการทำไทย